Dance speed.
Dance speed 10%.
Dance speed 300%.
Dance speed 300%.
ต่างกันตรงที่จับต้องไม่ได้และไม่เห็นการสื่อสารอารมณ์ทางสีหน้านะคะแต่นอกเหนือจากนั้นก็แทบจะเหมือนกันเป๊ะ
Dances paddle robot monkey.
เหมือนเป็นร่างโคลนนิ่งของมนุษย์เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะไม่ว่าจะสั่งให้เคลื่อนไหวแบบไหน ทิศทางไหน หรือจะเป็นจังหวะช้าเร็วก็ทำได้หมด
Dances Chanho.
สมกับเป็น AI ที่ใช้เวลาพัฒนาอยู่นานร่วม 3 ปีค่ะ และเพิ่งได้เปิดแสดงในไทยเป็นครั้งแรก นี่เป็น AI จากโปรเจกต์ Cyber Subin ค่ะ เป็นการแสดงนาฏศิลป์ร่วมสมัยของพิเชษฐ กลั่นชื่น แดนซ์คอมพานีที่ใช้การออกคำสั่ง จากมนุษย์เป็นผู้เลือกว่าจะให้
External body space 100%.
AI เคลื่อนไหวหรือว่าทำอะไร
เราก็จะเลือกนักเต้น หลังจากนั้น
และมีนักเต้นที่เป็นมนุษย์จริงๆ
นะครับท่านก็กดสีเขียวอีกครับ
แสดงร่วมไปด้วย ไม่ใช่แค่การเทียบความเหมือนความต่างให้ดูนะคะ แต่ทำให้ได้เห็นการโต้ตอบระหว่างนักเต้นมนุษย์กับนักเต้น AI แบบเรียลไทม์กันไปเลย
Energy upper body 14%. Left leg 2%. Circle and curve left leg 2.
มากกว่าการเต้นและการเคลื่อนไหวแบบทั่วไปค่ะ หัวใจหลักของ Cyber Subin คือการนำ AI มาประยุกต์ผสมผสานเข้ากับนาฏศิลป์ไทย ที่พิเชษฐ กลั่นชื่น ศิลปินศิลปาธรปี 2549 ต่อยอดมาจากโปรเจกต์หมายเลข 60 โปรเจกต์ถอดรหัสท่ารำแม่บทใหญ่ของนาฏศิลป์ไทยทั้งหมด 59 ท่า ออกมาในรูปแบบไดอะแกรมค่ะ ที่ทำมานานกว่า 15 ปี แล้วถึงนำมาพัฒนาต่อด้วยเทคโนโลยีไซเบอร์เนติกส์ค่ะ จากความร่วมมือกับนักวิทยาศาสตร์ไซบอร์ก MTI Media Lab สหรัฐอเมริกา ให้ท่ารำต่างๆ Advance ไปอีกขั้นนะคะ อย่างเช่นให้การหมุนในองศาที่มากกว่ามนุษย์จะทำได้ หรือคิดค้นเป็นท่ารำใหม่ขึ้นมา ซึ่งผู้ใช้งาน Cyber Subin สามารถเลือกออกแบบและป้อนข้อมูลได้ตามใจชอบเลยค่ะ
รูปแบบการแสดงใช่ไหมครับ รูปแบบการแสดง เราเรียกว่า มนุษย์ humans co-dancing with AI ก็คือมนุษย์เนี่ยนะฮะ ทำการสื่อสารร่วมกันนะฮะกับ AI เราก็จะมีโปรแกรมนะครับที่โปรแกรมเอาไว้ generate ท่ารำที่เป็นท่ารำแบบประเพณีเดิมนะครับเด็กสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็บอกว่า คุณทำท่าที่มีแขนที่โค้ง 80% ได้ไหมอะไรเงี้ยครับจากที่ของเดิมเนี่ยอยู่ที่ 50% แขนมันก็จะขยายกว้างขึ้นนะครับพอขยายกว้างขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นความเหมือนกับเป็นสิ่งที่เขาได้สร้างเองเป็นสิ่งที่เขาได้พัฒนาด้วยตัวเองอย่างเช่นแกทำยังไงดีวันนี้ฉันจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับคือใส่ประโยคเหล่านี้ลงไปครับพอใส่ไปเสร็จนะฮะคือ AI จะ generate ท่ารำที่เป็น 59 ท่านั้นนะครับเอามาให้สอดคล้องกับรูปประโยคที่เขาเป็นคนเขียน
พอเราได้ตัวไดอะแกรมของพี่พิเชษแล้วปุ๊บเราก็เอาเข้าตัว ตอนแรกเราเริ่มจากการทำแค่แอนิเมชันก่อน คือเราก็ทดลองกับการทำแอนิเมชันว่าเอ้ยเราจะสามารถอธิบายองค์ความรู้เนี่ยในลักษณะของแอนิเมชันได้ยังไง ทีนี้คือพอต่อมาหลังจากแอนิเมชันแล้วเราก็พยายามที่จะเอาองค์ความรู้เนี่ยมาทำงานกับโปรแกรมเมอร์จริง ๆ ว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเราใน part ของการพัฒนาไปสู่อนาคตแล้วเนี่ยหรือว่าในฐานะที่เราเป็นนักเต้นหรืออยู่ในโซนการเป็นมนุษย์เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าใจตัวโปรแกรมที่เป็นหรือเป็นเทคโนโลยียังไงได้บ้างผ่านองค์ความรู้ทั้งผ่านท่ารำทั้ง 59 ท่า และการใช้เทคโนโลยีเข้ามาจับ
เมื่อรัตติการพี่สุบินนิมิต ผิด ประหลาด พี่ฝันว่า มีแรงขาวพองพิลาศลำ
และนี่ล่ะค่ะเป็นที่มาของชื่อ Cyber Subin นะคะ มาจากรามเกียรติ์ตอนที่ทศกัณฐ์ฝันบอกเหตุ ก่อนจะเนรเทศพิเภกออกจากเมืองค่ะ ที่มาของโปรเจกต์มาจากการยอมรับและเข้าใจว่าเทคโนโลยีโดยเฉพาะปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มีส่วนสำคัญกับการใช้ชีวิตของคนยุคนี้นะคะ เมื่อมี AI เข้ามาแล้ว โจทย์ต่อไปก็คือจะทำยังไงให้มนุษย์สามารถอยู่ร่วมกับ AI ได้ ในแวดวงนาฏศิลป์ไทยก็ต้องปรับตัวเหมือนกันค่ะ เพราะในมุมของพิเชษฐ กลั่นชื่นมองว่านาฏศิลป์ไทยยังเข้าถึงคนได้เฉพาะกลุ่มอยู่ ยิ่งกับเด็กๆยุคนี้ที่อาจตั้งคำถามว่าเรียนนาฏศิลป์ไปเพื่ออะไร แต่ถ้าพานาฏศิลป์ไทยมาเจอกับเทคโนโลยีที่เด็กๆคุ้นเคยอยู่แล้ว ก็ทำให้พวกเขาได้มีส่วนร่วมไปกับการสร้างสรรค์ และต่อยอดท่ารำต่างๆ ก็อาจจะทำให้นาฏศิลป์ไทยเนี่ยยิ่งเข้าถึงและยิ่งไปได้ไกลกว่าเดิมมากขึ้นนะคะ ส่วนอีกคำถามหนึ่งที่หลายคนน่าจะสงสัยแล้วก็ถามกันทุกวงการก็คือแบบนี้เนี่ย AI จะเข้ามาแทนที่นักแสดงหรือว่านักเต้นไปหมดเลยหรือเปล่า ในมุมของคนที่คลุกคลีกับวงการนี้มานาน เชื่อว่ายังไม่เป็นแบบนั้นค่ะ เพราะคนดูที่มีความหลากหลายก็มีความต้องการรับชมที่ต่างกันไป และอีกมุมหนึ่งคือถ้า AI ยิ่งพัฒนา ตัวมนุษย์เองนี่แหละก็ยิ่งต้องพัฒนาไปด้วยเหมือนกันค่ะ
ส่วนแรกผมว่า ยังไงเสีย ตัว มนุษย์เราต้องการมองเห็น มองหาตัว physical body หรือความเป็น ที่มันมองเห็นจริงๆจับต้องได้สัมผัสได้แต่อีกส่วนหนึ่งที่เขาไม่ต้องการที่จะมองหามองเห็นความเป็นมนุษย์ คือต้องการที่จะลบความเป็นมนุษย์ออกไปเลยสิ่งนี้ก็มี ผมว่ามันจะมีอยู่สองแบบนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่า ผู้ชมจะเป็นคนเลือกมากกว่าว่าต้องการที่จะอยู่กับสิ่งไหนชอบสิ่งไหนหรือจริงๆแล้วไม่ต้องเลือกก็อยู่ได้หมดเลย ก็อยู่ทั้งสองแบบ
ใช้เครื่องมือนี้ครับให้เป็นประโยชน์และก็ช่วยสนับสนุนแล้วก็อนุรักษ์วัฒนธรรมไปพร้อมๆกันกับการเติบโตของคนในสังคมและในเวลาเดียวกันนะครับเราจะเห็นว่าเด็กวันนี้ครับทุกคนอยู่กับเครื่องมือที่เป็นเทคโนโลยีหมดเลยเราต้องการให้เขาครับหลังจากที่เขาเรียนแบบประเพณีหรือรู้จักงานแบบประเพณีแล้วฮะทำอย่างไรเขาถึงจะสามารถสร้างสิ่งที่เป็นความปรารถนาของตัวเขาเองได้แล้วสิ่งนี้ครับมันจะช่วยทำให้เขาครับกลับไปมีความภาคภูมิใจว่า บรรพบุรุษเนี่ยได้สร้างสิ่งที่มันมีคุณูปการและประโยชน์นะแล้วเขาเองก็ได้หยิบใช้ในความเป็นตัวเขาในวันนี้นี่คือหัวใจที่เราต้องการจะพูดถึงผ่านเทคโนโลยีที่เรียกว่า AI คนที่พยายามจะบอกว่าเราจะไปเปลี่ยนแปลงท่ารำแบบเก่าคือเราอะครับเปลี่ยนแปลงท่ารำแบบเก่าไม่ได้ครับแล้วท่ารำแบบเก่าอะครับมันจะไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปไหน มันจะอยู่ที่เดิมนั่นแหละครับ แต่ เรากำลัง ใช้องค์ความรู้หรือสิ่งที่มีอยู่เดิมอะครับ มาทำสิ่งอื่นๆต่อไป
Left leg.
ก่อนหน้าที่จะมาเปิดการแสดงในไทยนะคะ Cyber Subin ไปแสดงที่ไต้หวันและบาหลีอินโดนีเซียมาแล้วค่ะ แล้วก็เตรียมเดินสายไปแสดงอีกหลายประเทศในปีนี้อย่างเช่นเนเธอร์แลนด์แล้วก็เบลเยียม ส่วนความตั้งใจที่จะผลักดัน Cyber Subin ให้เข้าไปอยู่ในการเรียนการสอนของนักเรียนไทย อาจารย์พิเชษฐ์อัปเดตว่ากำลังอยู่ในขั้นตอน
Dancing cybernetic dream is slow.
เสนอและพูดคุยกับหน่วยงานภาครัฐอยู่ค่ะ
You must speed up.
เช่น กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวง
Human, your dancing cybernetic dream is fast.
วัฒนธรรม ระหว่างนี้ก็จะมี การพัฒนาเว็บไซต์
You must slow down.
Cyber Subin ไปพร้อม กันด้วยนะคะ
Human, your dancing cybernetic dream is fast. You must slow down.